You are my friend ああの日の夢今でもまだ忘れてないんでしょ You are my dream ああ始まったばっか君のは longest way 今旅立つよ Every day この先も Shining day 変わらず singing 光る朝の smile。
เย่
เย่
ทางไหนวะ
เดินตาม mossy stone
ฮะ
เดินตาม mossy stone นี่ไปดีกว่าเดินตาม mossy stone เย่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 กูค้างอีกแล้วอีกแล้ว
เริ่มเรทตกบ่อยที่หาย
เย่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 ทำไมมันไกลจังวะไกลจริงไกลจริงไกลจริงแล้วมีความรู้สึกเหมือนมืดมืดมืดไม่โจ
นั่นแหละอยากปรับไบรท์นะแต่ว่ามันโกงไปอู้
กูเลย
ดู
ดูเลย
ดูนั่น
มองไม่เห็นเราปรับไทนี่ตอนนี้ไหนโอ้ไม่ธรรมดาตื้อ
ว่าวิดีโอ part 6
วิดีโออีกแล้วไม่ธรรมดาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นที่ซ่อนสมบัติแล้วแบบดูความคิดแล้วนะ Watch video part 6
Hey, watch out! Don't step on this plant. It's a very rare one. The only one in its kind, I even dare to say. These forests haven't been visited in a long while. A long, long time ago, the pirates traveled here to hide their treasures. They also built temples to honor the different elements that the world provides us with. Approach these temples with caution, traveler, as they are very sacred. Be respectful and maybe you'll get rewarded. Now, let me investigate this plant.
โอเคนะครับเขาบอกว่าท่านทำลายดอกไม้ตรงนี้นะดอกไม้ต้นนี้ดอกไม้อันนี้กลัวในคลิปก็พูดไปจริงๆแล้วเขาบอกว่าวันเนี่ยมันรวม element ต่างๆไว้ธาตุต่างๆแล้วรู้สึกจะมีสมบัติอาศัยอยู่ Put the red key then look no red key go back to the elevator exit and find it. เจ๋งเจ๋งไปเลย
ทำมันไว้เนี่ย
โอเคนะ Light switch light switch เปิดไฟแล้วครับ
มันทางให้ลงไปนะ
เดี๋ยวตรงนี้น้ำไม่มีอะไรหรือเปล่ามันมี ลงไปแบบ hardcore อะ
อือหือ
โอ้อีกแล้วอะทำแบบนี้
เอาบั๊กของเกมมาใช้
ใช้ bug เข้ามาเป็นประโยชน์อย่างนี้นี่เอง รู้สึกได้ยินเสียงเราวะ
อือหือ
อะไรเนี่ย Welcome in the room of element
อือหื
Hardcore Test 3ครับ
อ
รู้เรื่องเลยครับอย่างนี้ เดี๋ยวนะ
รู้เรื่องเลยกู
Checkpoint
คอยก่อนไอ้เหี้ยเช็คคอยก่อนกลัวตาย
Item drop item drop อีกแล้วฮะ
ฝากอย่างหนักครับ
โอ้โทษครับ
ว่ากูทิ้งชุดเลยดีไหม
ไปกระโดดกันได้แล้วไปไป ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้โอ้
เราไปกระโดดแล้วยังไม่ได้กระโดดเลยเนี่ย ดูหลัง เดี๋ยวจะโชว์สเต็ปเฟี้ยวเฟี้ยวเงาะนี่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 
เชียวเงาะเฮียอะไรกูยังไม่รู้เลยว่าทางไปไหน
นี่ นี่
ทำไม่ได้
นี่นี่ เออ เงาะนะ
อือหือโคตรเฟี้ยวเงาะเลยกู
เหมือนโจเขาจะไม่ถนัดกระดานกระโดดสักเท่าไหร่ เออ กูว่าคุณทีพีหาโจดีกว่าใช่ไหม ทีพี โอเคตอนนี้อยู่ไหนนะ นี่ใช่ไหม โอเคโจอยู่ที่เดิมไปก่อนนะ โอ้แหลก
ไม่กล้าจริงๆจะ ไอ้แกหยุดหยุดก่อนหยุดตรงนั้นน่ะ
โอเคโอเคตรงนี้ที่อยู่ เฮ้ยเขาจะผ่านมาได้หรือเปล่าครับ
เออเดินเลย
โอเคโจอย่าเพิ่งไปไหนนะ ตรงนี้มันจะติดหัวนะ โอเคผ่านแล้วจะเลสโตแล้วโจทีพีมา
เออ ติดหัว
โอ๊บ
กูกี้เธอ และฉันเอออู้
โอ้ยโจ ครับงานงอกครับ
งานงอกขั้นเทพครับ
จะผ่านอยู่แล้ว frame rate ก็ตกตกจังเลยตกตอนโดด ขอบคุณ frame rate
อือหือแม่ง frame rate เกลียด frame rate ไปอ่ะแม่ง ไม่ลื่นบ้างเลย อ่านไม่เนี่ยเอื้ออำนวยเฮีย
ตามมีเอื้ออำนวย
อำอำควยไม่ใช่
โอ้ โจแก อยู่ไหนเนี่ย เออโจเรามีวิธีนะ
เออ เออ
ก็
ด่านมีการเฟลนะครับ
ด่ามีการเฟลมากด้วย ทำไมเขาไม่รู้เหรอครับว่าน้ำมันสามารถโกงได้ ได้น้ำจ๋า ทำไมทำ
โอ้น้
โอเคโอ้ โอเคโอเค โอเค นี่ นี่ นี่โอ้ ฮ่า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  เออ เออจะเล่นกูสมดหลอดแล้วเนี่ย
<laughs>
ฮึบ ฮึบโอเคโจทีพีมาด่วนเลย แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะตกที่เดิมด้วย นะครับเออ ชิบ ชิบ ชิบ
อ่ะตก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 
ทีพีมาด่วนเลย
ตกตก อะไรเนี่ยไอ้ตีกูวะ
ฮ่า อ๋อมีริเวอร์นี่พี่วาง
เบอร์
เรียบร้อย เย่ของโจ
เออ
กูจะผ่าน
ฟัก อ้าวไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไร อะไร
ได้เกม
รู้สึกมีใครวางบล็อกอะไรหรือเปล่า อืม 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 อืม
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยยาวเลย
<laughs> นี่คือการทำโทษนะ
ยาวเลยมึง
เออ โอเค
แหลกครับ
โอเคโอเค เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น อย่าขึ้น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  ตัวเขายังอยู่ข้างล่างนะปล่อยเข้าไปเยี่ยมหมูเยอะจังวะโอ้แหลก เสียงหมูสนอหูมาก เสียงหมูเสียงหมูสนอหู ของจองกัน
เป็นก็
อ้าวนี่ไง แล้วทางนี้ คิดว่าจะละสายตา ไปได้เหรอมีกล่องด้วย เอ้ากล่องไม่มีหาเลยเลย
มือไหนวะ
เราวิ่งตาม cobblestone นี่เอ้ยตาม mossy cobblestone นี่ไป อี เรามาเจอแคมป์อะโจ แคมป์
มืดมากอ่ะมองไม่เห็น
แคมป์อะไรเนี่ย แคมป์ไม่มีอะไรเลยอะโจ มันเห็นอะไรไกลๆเออ
จริง
มันจะเจอแคมป์แล้วไม่มีอะไรเลย เอาอีกแล้วครับกระโดดอีกแล้ว
เฮ้ยเหมือนจะเจอทางขึ้นไปอะไรอย่างโอ้โห
กระโดดอีกแล้วครับ
ละสายตากูไม่ได้หรอกครับละสายตากูไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก
กระโดดอีกแล้วถ้าแกมาเจอดีแกจะอึ้ง กระโดดอีกแล้ว
โดนอะไรวะ
Press the key here
ไหนวะกูเพิ่งจะเข้ามา
โอ้โห
อือหือ
รู้เรื่องเลย
อืม อือหือ
ด่านนี้รู้สึกเขาเน้นกระโดดมากเลยนะ
อืมต้องการจะสื่ออะไร
อืม ต้องรีบโดดอะตรงนั้นอะ
ตรงนี้แล้วตรงนี้จะกดโดดยังไง
ตรงนี้เหรอ
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว TP มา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 
โอ้
TP มา
ด่านกูเกลียดด่านพวกนี้จริงๆเอาจริงเอาบอกตรง
บอกตรง โอ้ยทำไมกระโดดไม่ขึ้นวะ มันติดอะไรวะ ตรงนี้ติดไม่ใช่ว่าต้องโดดตรงนี้ ติดวะ
มาแล้วขอกระโดดนะ
อ่ะ
กูฉลาด
โอเค
ไม่ต่อ
กูว่ามึงควายวะ กูว่ามึงควายวะ โดดมาผิดทางแล้ว เฮ้ยโจโจโจอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน
โอ้โห เอาไอ้เหี้ยโค้ง
เรียบร้อยผ่านแล้ว
ผ่านไงวะ
มันใช่เหรอวะ ตามจริงเขาให้โดดทางนี้นี่หว่า
ก็โดดถูกไม่ใช่เหรอ
โอ้
เออเจ็บ
โอ้ติดอย่าเพิ่ง ยากว่ะบอกตรง โจแกบังเราอ่ะ
มาเรื่องนี้ กูว่าอันนี้ดีกว่าเนี่ย ง่ายกว่าเยอะดูนะไอ้เหี้ยมึงจะ ไปนะไปนะ เออเอออย่าอย่าอย่ามึงชิบ ชิบ
สวัสดี
ไม่วะ
สวัสดี แกดูข้างหลังนี่ดิ แกดูข้างหลังนี่ เรามีทางฉลาดเรามีทางฉลาด
มันจะขึ้นไปยังไง
แล้วก็ตันแล้วก็ตันนะฮะตันเลย
ขึ้นไปยังไง ตัวหัวคัน
ตันเลยนะโจอย่าเพิ่งลงมานะ
โอ้โอ้เอ้ยอือหือ
รู้เรื่องเลยอย่างนี้
รู้เรื่องเลยมึง
โอเค
กูเกลียดด่านพวกนี้จริงๆเลย
เรียบร้อย
ตอนพ่ออ่ะกูขอทิ้งยามเลยนะ
โอเคโอเคโอเค โอ้ย
เลือตกเหมือนกัน
ทีพีทีพีทีพี โจอย่าไปไหนนะเพิ่งไปไหน โอ้ ไป
ยากเหมือนกันเนี่ย
ยากดิเอ้ย
ทีวีหลายรอบวันนั้นเนี่ย
โอ้
มันก็ได้ มันก็ได้ซีดด้วยนะ
เออชั่ว
มากูทีวีหามึง
เดี๋ยวอ๋อ
ทีวีหากู
รู้สึกเมื่อกี้มันจะได้นะ โอเค โอเค
ที
ว้าว ไมค์ครับแล้วก็ redstone torch เราต้องไปก่อนนะ5วิอย่าลืมนะ warning do not send any card ดันหน่อยครับ ขอบคุณ อีกแล้วอ่ะการนั่งรถ
ไอ้เหี้ย อืม ไอ้
โอ้ยแอนไว้เลย Lava Temple Watch Tower
ไอ้เหี้ยกลับมาคืนเลย
เกือบแล้วครับ เนี่ย คุณโจก็ยังไม่มานะ ขว้างระเบิดไปแล้วนะฮะ
ไอ้สัตว์ โอ้
ระเบิดไปสองลูกเนี่ย เขาจะไหวไหมนั่นแหละ เขาอยู่ไหน
จะไม่ไหวไหมล่ะ
เขาอยู่ไหนของเขาเนี่ย เออเขาอยู่ไหนวะ
โอ้โอ้เย่
เออเขามานะโอเคเขาบอกว่า Lava Temple กับ Watch Tower แล้วคุณมาดู Lava Temple นะ
ไหนวะ
ดูนะ อีกแล้วฮะ อีกแล้วแล้วมันก็บอกตัวเองว่าให้สร้างสะพานนะมึงบอกเพื่ออะไรในเมื่อมึงไม่สร้าง โอเคเราไป Watch Tower ก่อนรู้สึกน่าจะ มีของ นี่โจโจทางนี้ทางนี้
ไหนวะ อันไหน
มันมี ลากอยู่
ล่างไหนวะ
มันไม่ใช่ลากมันเถาวัลย์ขึ้นไม่ได้วะ เถาวัลย์ ทางนี้ได้ไหม
เอาไว้หัวคัน อืมมึงทุบทุบออกเลย
ไม่ได้ฮะ นี่อะบันไดอยู่นี่แล้วเรามัวแต่ขึ้นเถาวัลย์อะไรวะ นี่อะบันได อันเนี้ยเรามองไม่เห็นนะโจ เดี๋ยวสังเกตรอบๆก่อน เออกล่องกดนักเก็ต3อัน เอาไปโจ อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวต่อไปเอากันนี้
มองไม่เห็นอะ
มันบอกว่า I only see อะไรวะ some light in the อะไร distance distance คืออะไรวะ
เหมือนเห็นแสงอยู่ในระยะ ในระยะ
ระยะพ่องดูดิมันมืดมากเลย
ไม่เห็นแสงหาอะไรเลยนะ
มึงให้กูปรับ bright แล้วกูจะรู้เลยว่ามันจะแสงขนาดไหน
นี่ขนาด50อันนี้ยังมืดเลย ไปโจ โดดอีกแล้ว โดดอันแรกผิดพลาดทันทีเลย
ไปไหน โอ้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 เจ็บเฮียเจ็บ
โอเคผ่านละ Spin and jump jump trust me Spin and jump jump trust me รู้สึกว่าตรงนี้
กู trust กูเชื่อมึง
รู้สึกว่าตรงนี้จะมีของ ใช่จริงด้วย คนนักเก็ตกี่อันแล้วเนี่ย7อัน เอ้ย
ไปทางนี้
จะตกน้ำตายไปเลย
แล้วกูอยากรู้มันให้ดาบมันทำไม
อยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกันโอ้
I would lie to you no now would I I wouldn't lie to you now.
ไม่มี กล่องแถวนี้
กูไม่สามารถโกหกมึงได้ใช่ไหม
หรอได้ข่าวว่ามึงหลอกกูมาเยอะนะ
อืมหมายความว่าไง
เห็นไหมเนี่ยอะไรวะ I wouldn't lie to you now would I ก็ฉันจะไม่หลอกคุณแต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังจะฉันจะเหรอ ตามไม่นี่ไปคาร์บอนสุดเรามาที่เนี่ย เออ Please watch your step โจแกระวังนะบางทีมันอาจจะไม่ใช่กระจก
กูเห็นมันกระจกหมดละ
บางที two player two player เข้าไปอะ
อ้าวไอ้เหี้ย
แกเอานี่ก่อน เอาโกนาเคนไปเก็บนะ
กูก็เห็นกันนั่น
โอ้โจแกระวังนะโอ้โห safe house กันอย่างนี้เลยเหรอ Armory place อย่าเพิ่ง save มันก่อนอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ maze
ไทเกอร์แกเห็นเราทำอะไรไหม
checkpoint เราเห็นอยู่ ตรงมันมีทางแยกสองทางตรงนี้ก็เป็น checkpoint อีกเช็คหนึ่งอะ อ๋ออันนี้มันเป็นเล่นเล่นสองคนโจ แต่อันนี้มันรู้สึกมันคนอีกทางหนึ่ง โจโจถอยเราต้องไปทางนี้ก่อน exit เราต้องไปสองทางโจเราต้องไปคนละทาง เราไปคนละทางกัน
อ้าว
แต่แป๊บนึงขอ armory กด armory ก่อนโจ armory โอเค armory for player armory for player two เราจะ
โอ้
เราใครจะเป็น archer ใครเราไป swordman แล้วกันนะ
อ้าวแกเป็นนะเอาทอดเอาแกเอาแก
ไป เราไป sword
ไม่มีท็อตกูไม่มีท็อตเลยใช่ไหม
เราไป swordman แล้วกันนะ
เอ๊ะ
รู้สึกว่าตรงนี้เขาจะให้ทำอะไรวะทำไมรู้สึกเหมือนให้ชุดเกราะจัดหนักจัดเต็มยัง
ไง
แกไปอีกทางนี่โจไปคนละทางกัน
กูทางนะ
โอเคกดละมาละ
เอากดอ่ะ
To Marie to be Armory
เอาทำไมกดไอ้นี่ไม่ไปวะ อ้าวทำไมไอ้คาคัสไม่ไปวะ
ไม่รู้ดิ มันไม่ไปเหรอ
มันไม่ไปดูดิ
โอเคเราจะแก้ปัญหาไอ้
ไม่อะ
chain นั่นได้สำเร็จไป your challenge ไป ทางนี้ทางนี้ทางนี้ Are you ready for battle? Good luck. Swift to enter the arena. Blow tip watch your step.
ง่ายว่ะไอ้เหี้ยแค่ไม่ต้องไปโดนตรงนี้ก็พอแล้วเนี่ยกูรู้หรอกไอสัตว์ง่าย
เดี๋ยวนะเขาให้ปรับ peaceful นี่แล้วทำไมเหมือนเขาให้มาสู้บอสไงไม่รู้
จะปรับพี่ฟูป่ะ
Oh didn't expect that you survive well เราว่า เราว่าเขาต้องให้มีให้สู้อะไรนะแต่ว่า
จะปรับพี่ฟูดิ
มันปรับ peaceful ไงคือเราปรับ peaceful อยู่ตอนเนี้ย โอ้
ไงมึงไงทีนี้
ไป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 เถอะเขาบอกให้ปรับ peaceful อ่ะถ้าเราปรับ easy ขอบคุณ
<laughs> อะไรนะ
ขอบคุณ
เป็นอะไร
ที่ช่วยเด้ง step ให้โอเค เอาแล้วไง
ก็ไม่ได้กอดกันไป โอ้ย กูอัดไปไม่ทัน no
Welcome back you found the red แก้วกุญแจสีแดงมาหรือเปล่า
โอ้แต่ไหน
Redstone torch อ่ะ
ไม่มีนะ มีไหนวะ
คือเขาบอกว่าคุณแกมี redstone torch หรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปหา แล้วมันต้องอยู่แถวไหนสักแห่งในไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่มีอ่ะโจ
อีกเหรอ
นี่อ่ะอยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในกล่องเนี่ยอยู่ในกล่องเก่าพวกเราอะ obsidian มาจากไหนวะ เออขนไปแค่นี้งั้นที่เหลือแกขนไปนะ
อืม
ไอ้ช้าจังเลย
อย่างนี้
จ้า จ้า
พาแล้วนะกูมือกลอกกาก กากกาก
โอ้ เจ็บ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  โอเคเราเจอเลดคีโอ
กาก้
ใจเย็นเนาะ วิ่งแล้วโจเก
ไอ้ยหมอหมอ
โจเกไล่จุกตูดผมโจเก
หมอ หมอ
โจเก โจ
หมอ
เก โจ
หมอ
เก
หมอหลับหมอหลับ
โจเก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 
อ๋อ
Watch video part 7 ก็7แล้วเหรอ
Ah, there you are again, traveler. What? How I got here so fast? Let me say I know some shortcuts through the forest. <laughs> Well, you've managed to reach the desert where the Temple of Air is located. This one is a special one though. The whole city around it and the temple itself are lifted up in the air with special magical powers. Some say the god of the wind is carrying. Others say a weird old guy in white robes controls it with his magical powers. <laughs> Well, be on your way, traveler. We might meet again sometime.
โอเคเราก็เจอตาแก่ไอ้คนนั้นอีกแล้วนะฮะ แล้วเขามันก็มาก่อนเราได้ไงไม่รู้เขาบอกว่า เขารู้ทางที่จะไป ไปป่านะไปป่าแล้วมันบอกว่าเดี๋ยวเจอกัน โจแกเห็นอย่างที่เราเห็นไหม
เห็น
กู checkpoint ก่อนแล้วกูไม่สน แล้วมันต้องมีกล่องนี้อีกแล้วระบบนี้อีกแล้ว
เห็น เห็นแล้ววะ เห็นแล้ววะกูไม่รู้
ระบบ checkpoint ใส่เลย
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
แล้วแกก็กดนะเดี๋ยวรอไปต่อ
มาแค่เนี้ย เนี่ยของเราเต็มแต่ของเราเต็มตัวเนี่ย
มันใช่เหรอโจ มันเหมือนดูเหมือนให้เราโดดแล้วแต่เราแค่เดินเดินมาเรื่อยๆ รู้สึกจะเหมือนโดดโดดโดดเยอะด้วย แต่เราก็เดินมาเรื่อยๆเพื่อน
僕は何も知らない叱られた後の優しさも雨上がりの手のぬくもりもでも。